สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะสายรุ้งอ่ะกำลังคิดหนักเลย เพราะว่าสายรุ้งอ่ะหาผู้ที่จะมาเช่าห้องได้แล้วนะคะ แต่ว่าเขาจะเช่าแค่ระยะสั้น แต่ว่าต้นไม้ที่อยู่หลังห้องสายรุ้งเยอะมากสายรุ้งต้องย้ายออกจากห้องอะค่ะ ซึ่งตอนนี้สายรุ้งคิดว่าพรุ่งนี้ค่ะวันเสาร์ที่ 6 มีนาคม 2564 สายรุ้งจะขนต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยไปที่สวนสายรุ้งก็เลยคิดหาวิธีคิดหาหนทางว่า เราจะทำยังไงที่เราจะ เลี้ยงต้นไม้ไว้ที่สวน เพราะว่าสายรุ้งยังไม่มีระบบน้ำออโต้นะคะ ก็เลยคิดหาหนทางคิดหาวิธีว่าจะทำยังไง แล้วสายรุ้งคิดออกคุณสายรุ้งดีใจมากเลยสายรุ้งจะให้ทุกคนดูนวัตกรรมที่สายรุ้งคิดออกเนี่ยค่ะ การดูแลต้นไม้ค่ะ เนี่ยนี่คือนวัตกรรมการดูแลต้นไม้ทุกคนดูนะคะ คือสายรุ้งอะค่ะ เจาะตูดขวดไว้ไม่ได้เจาะรูใหญ่มากนะคะ เจาะรูเล็กๆรูเล็กๆนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวสายรุ้งจะเปิดให้ดูเนี่ย คือตอนนี้สายรุ้งปิดฝาน้ำไว้ถูกไหมแล้วพอสายรุ้งเปิดฝาน้ำทุกคนดูนะคะ เห็นน้ำไหลไหมเนี่ยค่ะรูแค่นี้แหละ แต่สายรุ้งก็จะปิดฝา สมมติว่าถ้าสายรุ้งปิดฝาแน่นถูกไหมคะ ถ้าปิดฝาแน่นก็คือไม่มีน้ำหยดออกมาเลย ดูนะคะ น้ำไม่หยดเลยนะคะ ถ้าสายรุ้งปิดฝาแน่นนะคะ ทีนี้สายรุ้งก็เลยคิดได้ลองงั้นเราลองคลายเกลียว คือถ้าเราไม่บีบนะคะ ถ้าเราปิดฝาแน่นแล้วเราบีบเนี่ยน้ำไหล แต่ถ้าเราไม่บีบค่ะ น้ำไม่ไหล น้ำไม่ออกเลยนะ เนี่ยค่ะสายรุ้งเจาะตูดไว้ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยค่ะสายรุ้งเจาะตูดไว้ตรงเนี้ยแถวแถวเนี้ย เนี่ยแถวแถวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมหกแล้วเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยทีนี้สายรุ้งก็เลยเอ๊ะถ้างั้นเราปิดฝาแน่นมันไม่ไหลนี่หว่างั้นเราลองคลายเกลียวนิดนึง ก็เลยลองคลายเกลียวมานี่ค่ะสายรุ้งกำลังจะคลายเกลียวแล้วนะ นี่ค่ะคลายเกลียวนิดนึง คลายเกลียวนิดนึงแต่ไม่หมดนะ เนี่ยค่ะสายรุ้งคลายเกลียวนิดเดียวนะแล้วสายรุ้งก็จะปิดคลายเกลียวค่ะ สายรุ้งจะเปิดน้ำเหมือนเรา control ก๊อกน้ำเลยคุณ มันเหมือนเรามีรูแล้วเหมือนเรา control ก๊อกน้ำด้วยฝาเนี่ยคุณดูดิ เนี่ยอันนี้สายรุ้งคือ control ด้วยการ control เกลียวนะ พอสายรุ้งเกลียวแน่นปุ๊บเขาก็ไม่หยดเห็นปะพอสายรุ้งเกลียวคลายนิดนึงอะ เกลียวคลายนิดนึง เนี่ยเขาก็หยดเห็นปะถ้าเอาฝาออกเลยก็คือไหลแรงเห็นปะนี่คือเอาฝาออกนะ ทีนี้ถ้าเราคลายเกลียวนิดนึงเห็นปะอันนี้คือสายรุ้งก็จะคลายเกลียวให้ดู นี่โอ้สายรุ้ง Amazing มากเลยอ่ะ นี่ค่ะ เนี่ยคลายเกลียวนิดนึงอ่ะคุณเนี่ยเห็นไหมพอสายรุ้งคลายเกลียวนิดนึงอ่ะ เนี่ยเราก็คลายเกลียวไปอ่ะมันเหมือนก๊อกน้ำเลยอ่ะเราต้องการให้หยดเท่าไหร่อ่ะ เราต้องการให้หยดเท่าไหร่เราก็ control ด้วยเกลียวอะค่ะถ้าเราปิดแน่นคือไม่ไหลถ้าเราเปิดคือไหลแรงมากทีนี้ถ้าเรา control ด้วยเกลียวนี่ก็คือเรา control น้ำ control ควบคุมการน้ำอ่ะการไหลของน้ำอ่ะนึกออกปะทีนี้สิลุงก็เลยเฮ้ยโอ้สุดยอดเลยสิลุงก็จะเอาต้นไม้ของสิลุงที่อยู่ในถุงดำที่อยู่ในถุงเพาะหรือว่าอยู่ในกระถางอะค่ะไปตั้งทิ้งไว้ที่สวนแล้วสิลุงก็ control ก๊อก ตัวเนี้ยด้วยการจ่ายน้ำให้เขาซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะดูว่าเราจะไปสวนอีกทีเมื่อไหร่ยกตัวอย่างเช่นเราจะไปสวนทุกสัปดาห์เราก็ไม่ต้องใช้ขวดใหญ่มากก็อาจจะใช้ขวดไซส์นี้แล้วเราก็ control น้ำให้เขาได้รับระบบน้ำหยดโอเคไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเรานานไปสวน2 อาทิตย์อย่างเงี้ยเราก็อาจจะใช้ขวดใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้เสรุงกะว่าถ้าเสรุงไปขวดอาทิตย์ไปที่อาทิตย์เดียวเสรุงจะใช้ขวดไซส์เนี่ย500 มิล แต่ถ้าสมมุติว่า2 อาทิตย์กว่าจะไปก็จะใช้ขวด 1.5 ลิตรแต่อันนี้คือขวดเล็กเสรุงทำวิจัยเสรุงทำวิจัยว่าเอ๊ะจะทำยังไงอะไรประมาณเนี้ยนึกออกปะแล้วเสรุงก็แบบว่าโอ้โห ทุกคน เสรุงแบบถึงบางอ้อดูดิ control ด้วยเนี่ยมันเหมือนเราเปิดก๊อกน้ำอ่ะดูดิเนี่ย เห็นปะ เหมือนเราเปิดก๊อกน้ำอ่ะ Amazing ไหมล่ะ เนี่ยเสรุงหมุนฝานะเนี่ยหมุนฝาเหมือนเห็นไหมไหลแรง เห็นไหมได้ยินเสียงใช่ไหม เนี่ยพอเราคลายหมุนเกลียวให้แน่นขึ้น ปะไม่ไหลอ่ะสุดยอดไหมเสรุงก็จะ control เกลียวในระยะที่แบบว่าเสรุงจะให้น้ำเขาแบบว่า1 สัปดาห์อะไรเงี้ย1 สัปดาห์หรือ2 สัปดาห์อะไรประมาณเนี้ย นึกออกปะเนี่ยดูดิ โอ้มัน Amazing จริงๆเลยอ่ะดูดิเสรุง control ด้วยนี้นะ เนี่ย control ด้วยวาล์วน้ำข้างบนเนี่ยไอ้นี่เหมือนเป็นวาล์วเปิดปิดน้ำอ่ะเหมือนเป็นก๊อกที่ตัวหมุนอ่ะ แล้วไอ้นี่ก็เหมือนเป็นปากน้ำปากของก๊อกอ่ะนึกออกปะอันนี้คือก๊อกชัดๆเลยอ่ะดูดิทุกคนมัน Amazing มากเลยอ่ะ สิลุงแบบโอ้โหตายแล้วฉันค้นพบวิธีที่แบบว่าถ้าฉันไม่อยู่บ้านหรือฉันไม่อยู่สวนเนี่ยเอาวิธีแบบง่ายๆเลยนะนี่เลยขยะรีไซเคิล กับการเจาะแค่รูเดียวแล้ว control ด้วยก๊อกนี่คือก๊อก นี่คือก๊อกในการ control น้ำอ่ะเสลุงใส่น้ำไว้เต็มขวดเสลุงก็ control ด้วยก๊อกอ่ะคุณ ไม่น่าเชื่อเลย Amazing จริงๆดูดิ เสลุงเพิ่งค้นพบก่อนหน้านั้นมีคนแนะนำว่าให้ใช้แบบนี้ให้ใช้นอนลงอย่างนี้ถูกไหม โอ้แต่ตอนนี้คือเสลุงแบบทำวิจัยไง เสลุงบอกโอ้ย Amazing แล้วฉันค้นพบสิ่งประดิษฐ์มหัศจรรย์ของโลก จากปัญหาที่ฉันแบบเฮ้ยฉันเป็นห่วงต้นไม้ของฉันจะทำยังไงดีอะไรประมาณนี้ทุกคน Amazing ไหมทุกคนนี่ค่ะถ้าไม่ปิดฝานี่ฝาอยู่นี่ไม่ปิดฝาไหลแรงเบอร์นี้เลยนะค่อยๆปิดฝาค่ะเรามาค่อยๆปิดฝากัน เนี่ยถ้าเราปิดฝาแน่นเลยนะสายรุ้งปิดฝาแน่นนะ ปิดฝาแน่นไม่ไหลค่ะคุณ
การพัฒนาชุมชน
คุณทำยังไงก็ไม่ไหลนานๆจะหยดทีหนึ่ง
ของ
นี่คือปิดฝาแน่นเห็นปะ
การ
นานๆนางจะหยดทีหนึ่งถ้าเราปิดฝาแน่นเห็นไหม ดูนะสายรุ้งไม่ได้บีบอะไรเลยนะ เนี่ยค่ะ
ผู้อำนวยการ
เนี่ยเมื่อกี้สายรุ้งจับตรงนี้มันเหมือนเราบีบเนอะปะเหมือนเราบีบ
ดอกไม้
แต่สายรุ้งจะเปลี่ยนไปจับที่ตรงนี้
สมุทรสาคร
คุณดูนะ ก๊อกปิดแน่นนี่คือฝาขวดน้ำคือก๊อกปิดแน่นน้ำไม่หยดค่ะ
หลวงบรมราช
พอทีนี้เราต้องอยากต้องการให้หยดเพื่อให้มันลดต้นไม้ให้เรานะคะเราก็ต้องคลายเกลียวคลายก๊อกอะ
กฤษดาบุญราชผู้อำนวยการ
คลายก๊อกออกมาหน่อยนึง
ประธานเหล่ากาชาด
เหมือนเปิดน้ำอะค่ะ
เชิญประธานดอกไม้พระราชทานไปเยี่ยมนายวีรศักดิ์วิจิตร ผู้ว่าราชการจังหวัด
เห็นไหมขนาดสายรุ้งคลายเกลียวยังไม่หมดนะไม่ไหลเลยเห็นปะ
กาชาดจังหวัด
มัน Amazing ก๊อกจริงๆอะ
พักรักษาอาการป่วยจากโรคโควิด
นี่ค่ะอันนี้คือแบบสายรุ้งคลายเกลียวเกือบหมดแล้วนะเดี๋ยวสายรุ้งจะปิดเข้ามาหน่อยนึง
โรงพยาบาลศิริราช
ตอนนี้ได้ละ
ราชการจังหวัด
เห็นปะเปิดน้ำในก๊อกเลยอะ
เยี่ยมตามลำดับ
สายรุ้งก็รู้แล้วว่าตอนนี้สายรุ้งสามารถที่จะเจาะรูใหญ่ได้ตอนแรกสายรุ้งเจาะรูเล็กตอนนี้สายรุ้งจะเจาะรูใหญ่เดี๋ยวงานวิเดี๋ยวสายรุ้งจะทำให้ดูชิ้นเนี่ยจะเจาะขวดนี้ให้ดูแล้วจะเจาะรูใหญ่โอเคไหมงั้นเดี๋ยวเราคลิปนี้เราเอาเท่านี้ก่อนทุกคนรู้แล้วทำเป็นแล้วนะโอเคนะคะอย่าลืมเอาไปใช้นะคะเวลาเราไม่อยู่บ้านนานๆนะคะที่เราชอบปลูกต้นไม้ค่ะ แล้วเอาขวดเล็กๆถ้าต้นไม้ของเราเล็กแล้วเอาขวดใหญ่ๆถ้าต้นไม้ของเราใหญ่ค่ะบ๊ายบายค่ะฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้สายรุ้งด้วยนะคะสายรุ้งคิดค้นงานวิจัยจากปัญหาที่เราพบสายรุ้งก็จะใช้ขยะรีไซเคิลเป็นตัวหลักนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้สายรุ้งด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ